สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์อยู่ที่ตำบลขนงพระนะคะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ขนงพระแปลงนี้จะอยู่ขนงพระเหนือ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเข้าเนี่ยก็เข้าทางถนนหนองสลายหรือว่าถนนเส้น 2235 นะคะ หรือว่าจะเข้าทางโมดันซ่าก็ได้ เขาเข้าออกได้หลายทางค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่มีความสวยลงตัวมากๆ เพราะเป็นที่ติดน้ำลำตะคองค่ะแปลงนี้มี3โฉนดให้ได้เลือกกันนะคะโฉนดครุฑแดงพื้นที่ปลอดภัยไม่ทับซ้อน แปลงละ7ไร่มีอยู่3แปลงค่ะ คุณจะซื้อ1แปลง2แปลง3แปลงก็แล้วแต่คุณเลย ตกแต่งดูแลทำความสะอาดไว้สวยงามเรียบกริบเลยนะคะ ดินก็ปรับไว้แล้วตามสเต็ปเป็นขั้นๆไปจะมีแนวเขตชัดเจนระหว่างเขตในโฉนดแล้วก็เขตที่กินเปล่ารัศมีคลองนะคะ พูดถึงรัศมีคลองหรือว่าที่กินเปล่าเนี่ยก็จะได้เนื้อที่เยอะมาก แต่ละแปลงนะคะ สมมติว่าคุณซื้อ1แปลงเนี่ยเอกสารสิทธิ์โฉนด7ไร่ใช่ไหมก็จะได้ที่กินเปล่าประมาณ2ไร่กว่าๆนะคะ เป็นที่ริมน้ำตอนที่น้ำท่วมตรงนี้ไม่ท่วมนะคะ จะสังเกตว่าความสะอาดของแนวริมตลิ่งเนี่ยจะชัดเจนเลยว่าไม่มีร่องรอยของการน้ำท่วม มั่นใจได้นะคะ การเดินทางก็ลาดยางค่ะ เดินทางมาจากถนน 2235 ขับเข้ามาไม่กี่กิโล มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว ลมพัดโชยดีมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำก็เยอะด้วย น้ำลำตะคองนี่เขาจะมีทั้งปีนะไม่ได้แห้งฤดูแล้งก็แห้งอะไรประมาณนั้นไม่แห้งค่ะ จะมีทั้งปีเพราะว่าตรงนี้เขาจะอยู่ใต้น้ำผุด แล้วก็มีแม่น้ำมีน้ำหลายสายไหลมารวมกันเป็นลำตะคอง เพราะฉะนั้นโซนขนงพระนี่น้ำฉ่ำแน่นอนนะคะ ไม่มีแห้งค่ะ เห็นแต่ต้นไม้ เห็นแต่น้ำวิวเขาเห็นหรือเปล่าเห็นค่ะนะคะ แปลงนี้ถ้าทำบ้านสูงๆนะคะ2ชั้น ชั้นละ4เมตรอะไรประมาณนี้คือระดับสายตา8เมตร12เมตรจะเห็นภูเขาสวยงามมากเลยนะคะ เมย์เคยมารีวิวให้ชมแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ตกแต่งทำความสะอาดใหม่ก็เลยมาอัปเดตให้คุณได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเผื่อใครที่ยังไม่เคยดูคลิปของแปลงนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินติดน้ำลำตะคองเป็นพื้นที่ปลอดภัยไม่ทับซ้อน น้ำไม่ท่วม การเดินทางสะดวกไม่เปลี่ยว ไม่ต้องมาทำความสะอาดพื้นที่รก <laughs> ไม่ต้องเลยแปลงนี้ทำไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แต่งไว้ให้เรียบร้อยคุณก็มาสร้างบ้านทำรีสอร์ททำพูลวิลล่าได้เลยค่ะ ตอนนี้เมย์ยืนอยู่ด้านบนนะคะซึ่งเป็นในโฉนดนะคะส่วนด้านล่าง สเต็ปด้านล่างนะคะจะไม่ใช่โฉนดนะคะจะเป็นที่กินเปล่าซึ่งพื้นที่เยอะมาก เนี่ยเพราะว่ามันเป็นช่วงโค้งน้ำนะคะดินก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่ก็จะงอกขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ ข้อดีของที่แปลงนี้ เห็นไหม สะอาดสะอ้านชอบจังเลยการดูแลที่ดินนะคะ คือมาดูแปลงนี้ไม่ต้องใช้จินตนาการ <laughs> เห็นความสวยเพราะว่าดูบางแปลงเนี่ยต้องใช้จินตนาการเอาเราต้องปรับแบบนั้นแต่งอย่างนี้เอาต้นไม้ แต่งต้นไม้ตรงนี้ถึงจะเห็นวิวนู่นนี่นั่นนะคะแปลงนี้ เห็นค่ะเห็นความสวยเลยเพราะว่าทำความสะอาดไว้ดีมากลำไยกำลัง ติดลูกเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีลำไยหลายต้นมากค่ะมีบ้านเก่าให้ด้วยนะคะคุณก็มา รีโนเวทเวลาที่จะสร้างบ้านก็จะได้มีที่พักให้คนงานได้นะคะ มุมนี้ต้นไม้เยอะมาก น่าทำเป็นร้านกาแฟจังเลยอ่ะ เนาะร้านกาแฟในสวน ที่ติดน้ำ ต้นนี้สิ <laughs> โน่น ทำบ้านต้นไม้นะคะแล้วก็มองลงไปที่น้ำด้านล่าง นี่ค่ะมีบ้านเก่าให้หนึ่งหลังนะคะอันนี้จะอยู่แปลงที่3โซนนี้เขาก็จะมีพวกผลไม้เก่านะคะ พวกละมุดขนุนมะม่วงอะไรของเขา เนี่ย โหน่าทำร้านกาแฟน่าทำรีสอร์ทมากๆเลยค่ะ ร่มรื่นมาก ตอนนี้เมย์ยืนอยู่แปลงที่3นะคะ สวยทุกแปลงอ่ะเขาก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกันไปแต่ว่าแปลงนี้จะได้บ้านด้วยแล้วก็ได้ผลไม้ด้วยนะคะ ได้แก่งน้ำตกด้วย แปลงที่3เชียร์แปลงนี้ แปลงนี้เจ้าของเปิดราคามาที่ไร่ละ4.8 ล้านนะคะไร่ละ 4.8 ล้านติดน้ำลำตะคองก็หายากแล้วนะเพราะว่าราคาขยับกันไปที่5 ล้าน6 ล้าน8 ล้านไปแล้วนะคะช่วงนี้ หายากมากไอ้ที่ติดน้ำที่ว่าสวยๆแล้วก็สะอาดต้นไม้เยอะ มีแก่งน้ำตกให้หายากในราคานี้ถือว่าโอเคเลยนะคะราคาก็คุยกับเจ้าของได้โดยตรงค่ะถ้าคุณซื้อ1แปลง7ไร่นะคะต่อรองได้ซื้อ2แปลง14ไร่ต่อได้มากกว่าเดิมนะคะหรือว่ายกไปเลย21ไร่อันนี้ก็จะต่อได้มากกว่าเก่านะคะ 099-492-9197 นะคะ Mewika ในหน้าบ้านๆไม่บวกไม่ turn ไม่ขายเกินราคา แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ Mewika confirm ว่าสวยจริงๆ เชื่อหัวไอเรือง ไปแล้วนะคะ พบกับเมย์คลิปหน้า สวัสดีค่ะ